โอ้
โอ้โห
โห นี่ปูแบบจุกๆเลยนะฮะอันนี้กั้งนะครับเนี่ย
ใช่ ราดลงไปค่ะ
ดูดิ <laughs> จุกๆไปเลย
จุ
ฉ่ำๆนะราดเลย
ให้ปูมาแบบจุก
กินถ้าไม่เห็นข้าวเลยข้าวอยู่ตรงไหนเนี่ย
ๆดู
เนี่ยเนื้อ
ผักเราก็สามารถหยิบมาเป็นคอนโดแบบนี้แบบบุฟเฟ่เลยนะทุกคนดู
นั่นเลยนะ เนี่ย
กั้งเป็นตัว <laughs> มาค่ะทุกคนวันนี้พาทุกคนมากินขนมจีนเจ้าดังที่สุดในพัทยาตอนนี้เลยค่ะ
นี่ฮะชื่อร้านขนมเส้นคุณย่านะครับอยู่ตรงเยื้องๆอาทรนาเกลือนะครับ
ใช่บอกเลยว่าเป็นร้านแรกๆที่เรารีวิวเลยนะเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นร้านไม่ใหญ่ขนาดนี้ตอนนี้คือคนเยอะมาก
ตอนนี้คือร้านใหญ่มากเลยนะครับอัปเดตไปถึงนู่นเลย
จะบอกว่าร้านนี้ออกรายการดังๆเยอะมากแล้วคนดังมากินเยอะมากเลยเพียบเลยดู
โอ้โหมีการันตีคนดังด้วยนะครับเยอะแยะเลย
ใช่ station น้ำยาเขานะทุกคนอันนี้น่าจะเป็นน้ำเงี้ยวนะนี่เป็นแกงเขียวหวานบอกเลยว่าฉ่ำมากดูขาไก่ก่อนน้ำพริกถั่วนะทุกคนน้ำยาป่านะทุกคนก็จะมีขาไก่ลูกชิ้นแกงไตปลาเนาะเป็นทีเด็ดเลยที่เรามากินบ่อยก็คือน้ำยาปูทุกคนขาไก่ลูกชิ้นบอกเลยว่าโอ้โหฉ่ำดูแน่นมาก อันนี้ก็จะเป็นแบบว่ามุมผักสดมีให้เลือกเยอะมากเลยทุกคนดูนี่ทุกคนผมสั่งมาเป็นเซตหม้อไฟนะคะก็จะได้เป็นขนมจีนแบบนี้เลยแล้วก็นี่น้ำยาปูทูโทนะทุกคนมีกั้งมีปูก้อนมีปูกล้ามอ่อนมีไข่ปูมาให้ด้วยนี่ดู
โอ้ดิปูแบบจุกๆเลยนะฮะอันนี้กั้งนะครับเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวๆอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่ ใช่ตัวเบอเริ่มเลย ตัวแบบนี้แล้วก็ปูก้อนดูทุกคนดูโอ้โห
โอ้
ปูแบบเป็นก้อนๆทะลักทะลักแบบนี้เลยดู
โห
ส่วนอันนี้เป็นน้ำยาปูปักใต้นะก็จะได้เหมือนกันเลยดู มีไข่ปูมาด้วยอันนี้บอกเลยว่าขนมจีนที่นี่เนี่ยเขาบีบสดใหม่นะทุกคนน้ำยานะคะผมก็สั่งมาแยกแต่ละอย่างเลยนะนี่เป็นน้ำยาถั่ว พริกถั่วนะทุกคนอันนี้เป็นเขียวหวาน น้ำเงี้ยวนี่แกงไตปลาแล้วก็อันนี้น้ำยาป่าตีนไก่ขาไก่แบบนี้เลยแล้วก็นี่
นี่เราสั่งเป็นขนมจีนครึ่งกิโล
ขนมจีน ใช่แต่ถ้าเป็นเซตเล็กนะทุกคนจะเป็นแบบมาแบบนี้เสิร์ฟแบบนี้เลยใช่แต่เราไม่กลัวไม่อิ่มสั่งมาเป็นแบบว่าครึ่งกิโลมาเลย
ใช่ ลองชิมดู เนื้อปู ปูจุกๆอ่ะชิมนี้ด้วย อ่ะ
ให้กั้งมาแบบเป็นตัวแบบนี้เลยทุกคน
ใช่เป็นน้ำยาปูนะปักใต้แต่นี่เขาใส่กั้งมาให้ด้วยเป็นตัว ดูดิ เน้นน่ะ คือดีอ่ะจุกๆไปเลย
จุ
ฉ่ำๆนะ
เขียวหวานฉ่ำมาก นี่ผักเราก็สามารถหยิบมาเป็นคอนโดแบบนี้เลยแบบบุฟเฟ่เลยนะทุกคนดู
นั่นเลยนะ
ยำกุ้งส้มโอนะทุกคน
ทำมาจากส้มโอนะครับ
ใช่ดูให้ส้มโอมาเป็นแบบว่าก้อนๆแบบนี้เลย
อร่อยนะ
จัดจ้านมากเลย อันนี้เป็นข้าวปลากระพงทอดนะทุกคน ตัวใหญ่มากเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่
ราดลงไปฉ่ำๆ เห็นแล้วก็อยาก ไปค่ะ เป็นไงบ้าง
อร่อย
บอกเลยที่นี่น้ำจิ้มเขาแซ่บมากเลยนะ
อร่อยมาก
ใช่ ดูให้
ปลาแบบตัวหนึ่งเลยนะ ตัวหนึ่งเป็นของเรา
สดๆ ใช่
นี่คืออาหารจานเดียวนะ
ใช่ค่ะ
แต่จานเบ้อเริ่มอะ
ข้าวยำปูค่ะทุกคนดู
ไม่เห็นข้าวเลยอะ
ไม่เห็นข้าวเลยทุกคน
ไม่เห็นข้าวเลย แต่เป็นข้าวยำปูนะ
เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดราดลงไปเลยไหม
ราดเลย
ดู
โห อลังการมากๆ
แบบจุก
กินมาจุกๆ อ่ะ หายากอ่ะ
ใช่
ดูดิ แทบไม่เห็นข้าวเลย ข้าวอยู่ตรงไหนเนี่ย
ดู
เนี่ยเนื้อปูก็ข้าวเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว อยู่ข้างล่างนู่น
เดี๋ยวเอาพี่โซ่ลองชิมดูนะ โอ้ย
อร่อย
น้ำจิ้มก็แซ่บ ตอนนี้บรรยากาศเนาะประมาณ 10 โมงกว่าๆ ก็คือโต๊ะเกือบเต็มแล้วเนาะ โอเคค่ะทุกคน ขอตัวไปกินก่อนนะ ใครอยากตามมา มาได้นะ ที่ร้านขนมเส้นคุณย่าปิดทุกวันพุธ
เดี๋ยวแปะพิกัดใต้คอมเมนต์นะครับ
ใช่ ไปแล้วค่ะ
บาย
สุดแซ่บ
กินไม่พูดไม่จาเลยนะ
โอ้โห ฉ่ำขนาดนี้ดู
กินไม่พูดไม่จาเลย
กั้งก่อน
คำใหญ่ๆ
นี่คือฉันกินหรืออะไร <laughs> กินสองคน ดู กินสองคน คือกินหลายแท้